ทะแนนมื้อนี้พบกับมาม่าเกาหลี
3 กษัตริย์
สามกษัตริย์นี่หมายความว่าเราเป็นคนตั้งเอง
เออตั้งเองอันเนี้ยแต่ไม่รู้มีใครเคยทำรีวิวไหมเอามาม่าแบบว่าหลายรสชาติมารวมกันมีมาม่าเผ็ดเกาหลีคูณ2 1รสชาติมาม่าชีสเกาหลีอ่ะแล้วก็มาม่าไข่เค็มทั้งหมดเนี้ย5 ห่อนะ
จ้ะ อ่ะ เหมือน พูดเหมือนจะเผ็ดเยอะ
เอามันก็เผ็ดนะมันก็เผ็ดอยู่นะ
โอเค
อ่ะลองดู กินได้ไหมแต่กินไม่ได้ก็ต้องกินนะ5ห่ออ้อเพิ่มชีสเข้าไปด้วย
ชีสหมกอยู่เหรอ
รวมๆกันอยู่เนี่ยมันก็จะยืดๆหน่อยโอ้ กลับไปเจอก้อนชีสพอดีเลย
ไปเอาพริกป่นมาเพิ่มไหมไม่ค่อยเผ็ดเลย
ทีเด็ดคือตรงเพิ่มชีสเข้าไปด้วย
หนึบหนับ
เอ้ยเริ่มสงสัยละไอ้ผัก watercress เนี่ยมันกินได้ทั้งก้านไหม
ก็ลองกินแค่ใบก่อน
เออผักนี้แหละที่ไปกินที่ร้านข้าวแล้วเขาให้มา ที่ครั้งที่แล้วจำผิดคนดูบอกว่าผักปังอันนั้นคือผักปัง
โอ้ยกระจุยกระจายไปหมด
ก็ลองกินกระเทียมโทนดิ มันตัดดีมากเลยนะ
ก็วันนั้นก็กินอยู่หวานๆไหม ว้าว ถึงดืด
ไปทำเสียงหล่อทำไมกินมาม่า ไปทำเสียงหล่อทำไม
พูดเบาเฉย เคยพูดเบาเสียงมันจะหล่อ ยิ่งพูดดังยิ่งคนหล่อ
ลองพูดดีละ เอารสต้มยำตัดเลี่ยนหน่อย มันก็ยิ่งเผ็ดอีกนะ
ลอง
ที่เห็นกินผักนี่ไม่ได้กินเก่งนะ แต่คิดว่า ต้องกินให้ลูกเห็นตัวอย่างอ๋อค่ะแม่กินผักงั้นเรากินผักบ้างดีกว่า ถ้าเราไม่กินให้ลูกเห็นเลยลูกก็จะไม่กินใช่ไหมจริงๆแล้วเราไม่ชอบกินผักเลยด้วยซ้ำ
เอาจริงเลยทำไมเออไม่เผ็ด
เออลินจระเข้ เมนูสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจมาม่าได้อยู่ แต่มาม่าเกาหลีอะไม่ได้ สิ้นใจเลยอะ Spicy เผ็ดใช่ไหมจะเก็บอาการ
ไม่เผ็ดถ้าเกิดเผ็ดเราต้องสู้ซ่าสู้ซ่าแล้วตัวไปหามาม่าที่เผ็ดที่สุดมาดิ
ได้เดี๋ยวรอบหน้าให้เอิร์ธกินคนเดียวเลย มันเป็นอาการของโฟกัสสิ่งของที่อยู่ตรงหน้าเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจว่าตัวเองไม่เผ็ดใช่ไหม
ไม่เกี่ยว คนมันไม่เผ็ด
แล้วตัวนั่งหมุนมาม่าอยู่อะ
หมุนก็คืออยากเอาให้มันได้เยอะๆมาที่นี่เพราะว่า เวลาคีบมันได้น้อย
อ่ะเดี๋ยวเขาคีบให้ไหม
หมุนเขาได้ไม่ต้อง
อย่านะคะดูหนังจิตวิทยามาเยอะนะช่วงนี้
เขาไม่เผ็ด หลั่นไปเอง
ไม่เผ็ดก็ไม่เผ็ด สาหร่ายเหลือจากเมื่อวานเนี่ย อร่อยชีสตัวไม่กินใช่ไหมเขาขอนะ
กินกากหมูอร่อยกว่า หิวน้ำ
โอเคได้ ยิ่งกินหวานก็จะยิ่งเผ็ด ไม่เชื่อลองกินดูเลย
อยากเผ็ดว่ะ
มองกล้อง <laughs> มองกล้องน้ำตาไหลยัง น้ำตาไหลยัง
มันซ่าเนี่ย
ตาตัวไหลอยู่เนี่ยหรือตาตัวฉับ
แสงไฟ
ลองกินกากหมูกับสาหร่ายดูบ้าง โอ้เหล็กจะหลุด ลูกใหญ่ไปไม่โอเค
จะเผ็ดกี่โมง
โอ๊ยเสียดายเสียงหายขออภัยด้วยนะคะ ใครที่เคยเอารสชาติไหนมาผสมกินกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยเผื่อคนอื่นจะได้ไปตามบ้าง ส่วนใครอยากเห็นเอิร์ธกินมาม่าที่เผ็ดที่สุดนะคะ คอมเมนต์กันรัวๆไว้เลยเดี๋ยวคลิปต่อไปจะหามาแกล้งพ่อบ้านกันนะคะ